โทนนะคะ แล้วก็นำไป
งั้นเอาไปข้างล่างไหม
อันนี้ค่ะ
แข็งไหม
นี่ค่ะ อืม ก็จะออกมาเป็นเยลลี่ กับกับแยมมะนาวนะคะทุกคน
พี่แดงหลอด
อืม
ลาวพัฒนาแต่ไหนลาวอยู่ได้
มะเขือ
ใส่หัว
อืม ขิงอ่อน
โดนไปคนละร้อยแปดสิบ
ตำด้วยน้ำชาค่ะ
หวานตัว
คนตายกล้องหมด
ปลา อันนี้มันเยอะ มันยี่สิบบาท